สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC โอ้โห อุตส่าห์ดีใจนึกว่าหนาวจะหายไปแล้ว แล้วก็จะได้แดดร้อนๆ เอามากระทบผิวให้มันดำซะหน่อย แต่นี่ดูค่ะ FC นี่ หิมะกำลังจะตกอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้โห หนาวก็หนาว นี่ พี่ก็คิดว่าพี่จะได้แดดเอามาเผาตัวเองเนาะ <laughs> เพราะว่าขาวซีดเสียเหลือเกินเนาะ ต้องการแดดเนาะ เอ๊ะ ไม่ใช่หรอก พูดไป Wanapa เธอก็ดำอยู่แล้ว ต้องการที่จะได้แดดเพื่อที่จะอบอุ่นร่างกายค่ะทุกคน แต่ว่าคิดผิดแล้วค่ะนี่ หิมะตกอย่างหนักเลยค่ะในตอนนี้นี่ ถ้าตกอย่างนี้นะคะ ประมาณสัก 10 นาทีนะ หรือ 20 นาทีนะทุกคน นี่ดู ก็จะได้ตักหิมะออกจากทางอีกแล้วค่ะ นี่ โอ้ย ลูกสาวเดินเล่นหิมะมานู่นค่ะ ลูกสาวพี่กำลังจะมาค่ะทุกคนนะ กำลังเลิกเรียนมาพอดี นี่ อลีนา นั่น มันฝรั่งเขาก็ชอบอย่างนี้นะคะ หมวกเมิกก็ไม่ใส่ ถุงมือก็ไม่ใส่ ไม่หนาวเหรอลูก เร็วๆ เลย เร็วๆ ไม่หนาวนี่ ลูกสาวเดินเล่นหิมะมาเฉยเลยค่ะ หมวกก็ไม่ใส่ ถุงมือก็ไม่ใส่ โอ้โห ไอเราเปิดประตูแค่นี้ก็หนาวจะตายอยู่แล้ว แต่เขาเดินเล่นเฉยเลย นั่นค่ะ นี่ ลูกสาวกำลังเลิกเรียนมาพอดีเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะ FC นี่พี่ก็คิดว่ามันจะเห็น <coughs> หนาวจะหายไปแล้ว นึกว่าจะได้โดนแดดเนาะ แต่นี่ดูกำลังจะตกมาหนักเลยค่ะ แต่ว่าลูกสาวมาถึงบ้านแล้วก็หายห่วงแล้ว เพราะว่าลูกสาวไม่มีหมวกไม่มีถุงมือเลย เพราะว่าเมื่อเช้านี่ไม่คิดว่าจะหิมะจะตกนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านี่ก็ร้อนนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> มันไม่ชอบกล้องนะคะ FC นี่ค่ะ ก็หิมะตกตอนนี้ก็หนาวมาก โอ้โห คิดถึงเมืองไทยจังเลย นี่ดูหัว นี่ดูหัว ลูกสาวมีแต่หิมะค่ะทุกคน โอ้โห สุดยอดเลย นี่ อ้าว ไม่อยากเข้ากล้อง นี่ค่ะ FC โอ้โห หนาวเลย พี่ก็คิดว่าพี่จะ <laughs> พอดีเลยวันเสาร์เนาะ เราก็ได้อยู่บ้านนะทุกคน นี่ค่ะ นึกว่าจะได้โดนแดด แม้ดีนะที่ไม่เปลี่ยนล้อรถก่อน พอเห็นว่าแดดออกแล้ว นึกว่าไอ้ หิมะไอจะไม่ลงอีกแล้วนะคะ ก็เลยว่าจะเปลี่ยนล้อรถเป็นในล้อฤดูร้อนเนาะ แต่ก็พอดีเลยยังไม่ได้เปลี่ยนก็ ไอได้ใช้ต่อเลยค่ะ เพราะว่าหิมะตกมาอย่างนี้ถ้าเกิดแดดออกนี่ก็คือถนนลื่นเลยนะ FC โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะกับภาพของหิมะล่าสุดเนาะเพราะช่วงนี้ก็ไอ้นึกว่าจะร้อนแล้วนะ แต่ก็ไม่ร้อนเนาะก็หนาวก็หิมะตกลงมาอีกค่ะ ก็เลยต้อง ไอ้ <laughs> อยู่แต่ในบ้านนะ พอดีเป็นเสาร์อาทิตย์เนาะทุกคน โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนไม่มีคลิปลงก็ช่วยดูคลิปย้อนหลังให้ Wanapa Danmark ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ bye